รถไฟที่เหล่าผู้เล่นเกม Honkai Star Rail คุ้นตา ที่คอยนำตัวเอกและเหล่าผองเพื่อน ร่วมกันผจญภัยอันน่าตื่นตาตื่นใจ ท่ามกลางกาแล็กซี่ที่ไร้ขอบเขต ผ่านรางสีเงินที่ทอดยาวบนพื้นทะเลแห่งดวงดาว ใช่ครับ วันนี้ผมพี่บอลช่อง SAKSITMC จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับรถไฟที่สามารถแล่นผ่านความเวิ้งว้างในกาแล็กซี่ ไปยังอารยธรรมของผู้คนในหมู่ดาวนับล้าน รถไฟที่เป็นจุดกำเนิดตำนานของการเดินทางอันยิ่งใหญ่ รถไฟที่อบอวลไปด้วยความฝันของเหล่านักเดินทาง Astral Express
転ばない、
乗客は座席に戻るのじ
転ばない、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 
ゃ。まもなく跳躍が始まる。
転ばない、転ばない、転ばない、
しっかり準備をするのじゃ。
転ばない、転ばない、転ばない。
5、4、3、2、1。
สวัสดีทุกคนครับ เมื่อกี้ทุกคนคงได้รู้วิธีการวาร์ปไปยังดวงดาวต่อไปของรถไฟ Astral Express กันแล้ว และวันนี้เราจะไปกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นของรถไฟแล่นไปถึงจุดปัจจุบันของรถไฟที่มาจอดรับตัวละครหลักของเรา ใครเป็นคนสร้าง สร้างเพื่ออะไร รวมไปถึงเกิดอะไรขึ้น วันนี้เป็นครั้งแรกของผมในฐานะคนเล่าเรื่อง ขอให้ทุกคนและผมโชคดีครับ ขบวนรถไฟ Astral Express เป็นหนึ่งในวิธีการไม่กี่อย่างที่สามารถนำพามนุษย์จากแต่ละที่เดินทางข้ามหมู่ดวงดาว หรือที่เราจะคุ้นหูกับคำว่ากาแล็กซี่ ซึ่งแน่นอนว่าความสามารถในการทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่อแบบนี้นั้น ต้องอาศัยแหล่งพลังงานมหาศาล ที่คนทั่วไปไม่สามารถทำได้ ดังนั้นเราจึงควรย้อนไปที่จุดเริ่มต้นของมัน เทพดารา akivili เทพแห่งการบุกเบิก มีเจตนารมณ์อันแรงกล้าที่อยากจะเติมเต็มความอยากรู้ของตนด้วยการบุกเบิกไปในเส้นทางที่ไม่เคยมีใครลงมือทำมาก่อน เส้นทางที่เลือกนั้นได้นำพา akivili ไปพบเจอกับผู้คนมากมาย จนเขาเริ่มมีกลุ่มคนที่ใฝ่ฝันและอยากร่วมเดินทางในเส้นทางเดียวกัน อาจด้วยความคิดของเขาเองที่คิดว่าการเดินทางนั้นจะสนุกกว่าถ้ามีผู้คนร่วมเดินทางไปด้วยกัน ได้แชร์ความฝันและประสบการณ์ร่วมกัน akivili ได้ใช้พลังของตน สร้างยานพาหนะที่สามารถเติมเต็มความฝันของผู้คนที่หลงใหลในสิ่งเดียวกันกับเขา ได้เดินทางข้ามผ่านกาแล็กซี่ดั่งที่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถทำได้ สิ่งนี้ได้ก่อเกิดรถไฟที่สวยงาม มาถึงตรงจุดนี้ทุกคนคงเดาได้แล้วใช่ไหมครับว่ามันก็คือรถไฟ Astral Express นั่นเอง ในรถไฟคันนี้ได้เดินทางไปเวลานานแสนนาน มันรางสีเงิน และได้มีผู้คนผลัดเปลี่ยนกันโดยสารหลากหลายรุ่น พวกเขาทิ้งเรื่องราวของตนไว้บนรถไฟผ่านคำบอกเล่าในหมู่ผู้เดินทางด้วยกัน ก่อนที่ตนเองจะขนข้าวของและก้าวลงในสถานีที่เรียกว่าความฝัน Astral Express ได้เดินทางไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เทพดารา akivili เทพแห่งการบุกเบิกได้จากไปโดยไม่รู้สาเหตุ แต่ทว่าเหล่านักเดินทางมารถไฟคันนี้ที่ถูกขนานนามว่านักเดินทางนิรนาม ได้สานต่อเจตจำนงของเทพดารา akivili กันต่อไป หลังจากนั้นทั่วทั้งกาแล็กซี่ได้เกิดการระบาดของสสารดำมืด ด้วยเหตุนี้การเดินทางระหว่างดวงดาวก็เต็มไปด้วยความอันตรายและความไม่แน่นอน จนสุดท้ายรถไฟขบวนนี้ ได้หยุดนิ่งไป มาถึงจุดนี้นะครับก็เป็นจุดสุดท้ายในอดีตของ Astral Express แล้วแหละ ก่อนเดินทางไปยังเรื่องราวปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบในคลิปนี้ผมก็อยากจะขอสักคนละ1ไลค์หรือใครที่จะร่วมเดินทางในคลิปแบบนี้ต่อกันยาวๆก็อย่าลืมกดซับกันด้วยล่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางเข้าสู่ช่วงปัจจุบันของรถไฟ Astral Express กันแล้ว เด็กผู้หญิงผมแดงได้ค้นพบรถไฟคันหนึ่งที่ตกลงมาเป็นเวลานานแสนนานก่อนเธอเกิด และชีวิตของเด็กคนนั้นก็เชื่อมโยงกับรถไฟคันนี้อย่างแน่นแฟ้น และเธอได้ใช้เวลาซ่อมรถไฟคันนี้อยู่นานแสนนาน ก่อนเธอจะเข้าไปและเจอกับบันทึกข้อมูลมากมาย ของเหล่าผู้โดยสารก่อนหน้า ทั้งสมบูรณ์บ้างและไม่สมบูรณ์บ้าง เธอจึงตอบสนองความอยากรู้ของเธอ ขึ้นรถไฟเพื่อออกเดินทางไปสู่ดวงดาว ซึ่งเป็นความฝันของเธอ และของรถไฟเช่นกัน มาถึงจุดนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าหน้าที่หลักของบนรถไฟตอนนี้เนี่ยคือการบุกเบิกไปยังดวงดาวต่างๆนะครับ โดยมีสมาชิกคือฮิเมโกะ ต้านเหิง มาเซเว่น เวลหยาง และคนสุดท้ายคือเราเรียกเขาว่าคนได้ไหมนะ คือกัปตันสุดน่ารักปุ๊กปิ๊กของเราปอมปอม มนุษย์แหละเนาะ แล้วมาถึงวันหนึ่งที่รถไฟคันนี้ที่นำโดยฮิเมโกะเนี่ยต้องเอา relic หรือวัตถุโบราณมาให้ตามคำขอของเฮอร์ต้าที่เฮอร์ต้า Space Station และต่อจากนี้ก็เข้าสู่เนื้อหาที่ทุกคนเจอกันได้ตั้งแต่การกดเริ่มเกมนั่นเอง
Time to get up.
ส่วนเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไง พวกเราคงต้องรอและติดตามกันแล้วล่ะ เรื่องน่ารู้ Astral Express สถานีแรกและสถานีสุดท้ายของ Astral Express เนี่ย ตามข้อมูลที่เมโกะพูดเนี่ย ทุกคนรู้ไหมครับว่าคือที่ไหน ที่นั่นก็คือเพกาน่านั่นเอง เพกาน่าเนี่ยเป็นบ้านเกิดของเทพดารา akivili นะครับผม คือต้องบอกตรงๆเลยว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากให้เกมแบบให้ไปเห็นหน่อย อยากรู้ไงว่าแบบบ้านของคนที่เขาสร้างแบบ Astral Express มาเนี่ยเป็นยังไงวะเนี่ย ทุกคนรู้ไหมครับว่าสิ่งที่หยุดการเดินของรถไฟเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยที่ทำให้รถไฟต้องตกลงมาที่ดาวของฮิเมโกะเนี่ยนั่นก็คือสเตลลอนนั่นเองนะครับผมเขาว่ากันว่าสเตลลอนเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเทพแห่งดาราอีกท่านหนึ่งนะครับนั่นก็คือนานุกเทพแห่งการทำลายล้างนั่นเองนะฮะไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่มาเล่าให้ฟัง ทุกคนรู้ไหมครับว่าแกนกลางของรถไฟคือหัวใจของเทพดารา akivili แต่ส่วนนี้นะครับฮิเมโกะเคยตอบกับเราไว้ว่าตั้งแต่ตัวเองขึ้นมาอยู่บนรถไฟเนี่ยและตามหาหลักฐานเรื่องนี้ยังไม่เคยเจอหลักฐานที่สนับสนุนเลยนะครับว่าแกนกลางของรถไฟคือหัวใจของ akivili เพราะฮิเมโกะบอกว่ารถไฟเนี่ยมีอยู่ก่อนที่ akivili จะดับสลายซะอีกคงไม่มีทางหรอกมั้งที่คนเราจะมีหัวใจสองดวงน่ะ คือมันก็จริงอะนะเจ๊แต่ว่า คือเราจะเอาเรื่องพื้นฐานของมนุษย์ไปเปรียบเทียบกับคนที่มันสร้างรถไฟข้ามจักรวาลอย่างนั้นเหรอ เจ๊ใจเย็นนะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมรวบรวมมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันนะครับผมครั้งนี้เนี่ยถือเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้ทำคลิปแนวนี้นะครับผมส่วนใครมีข้อมูลดีๆเนี่ยก็สามารถแบ่งปันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะและอย่าลืมมาติดตามเรื่องราวใหม่ๆที่ผมจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังในครั้งหน้านะหรือว่าใครว่างเนี่ยก็สามารถแวะเข้ามาทักทายกันในไลฟ์ได้นะ ก็ถ้าพี่ไลฟ์อะนะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันครับทุกคนสวัสดีครับ